ไปดูบรรยากาศการเปิดให้ประชาชนผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐรอบที่ 2 ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะก็คึกคักตั้งแต่ช่วงเช้ามีประชาชนเดินทางไปรอลงทะเบียนก่อนเปิดเวลาทำการมีทั้งผู้ที่ลงทะเบียนรอบที่ 2 และรอบแรกค่ะและส่วนใหญ่ก็ยังคงมีปัญหาในเรื่องของเอกสารค่ะวันนี้บรรยากาศในวันแรกของการเปิดให้ประชาชนผู้ที่มีรายได้น้อยลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐรอบที่ 2 ที่ธนาคารออมสินสาขาหาดใหญ่ค่ะก็ได้รับความสนใจจากประชาชนที่ไปรอลงทะเบียนตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนเวลาเปิดการทำการนะคะโดยธนาคารได้จัดเจ้าหน้าที่และเปิดจุดรับลงทะเบียนบริเวณใต้อาคารเพื่อความสะดวกและรองรับประชาชนที่คาดว่าจะเดินทางมาเป็นจำนวนมากโดยในวันแรกนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่มารับแบบฟอร์มไปกรอกรวมทั้งมาสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับเอกสารต่างๆค่ะแล้วก็ยังมีผู้ที่มาลงทะเบียนเป็นครั้งแรกและครั้งที่ 2 ซึ่งภาพรวมส่วนใหญ่นะคะก็ยังคงมีปัญหาในเรื่องของเอกสารยังไม่ครบค่ะ นางนฤมลทะเชียนทองอายุ 73 ปีชาวอำเภอหาดใหญ่ซึ่งมาลงทะเบียนเป็นครั้งแรกนะคะก็ได้บอกว่าครั้งที่แล้วพลาดโอกาสไม่ได้มาลงค่ะซึ่งในครั้งนี้ก็ทราบข่าวจากสื่อมวลชนว่าเปิดลงทะเบียนในรอบที่ 2 แล้ววันนี้เป็นวันแรกก็จึงรีบมาลงตั้งแต่เช้านะคะโดยเงินที่ได้ก็จะนำไปใช้จ่ายในครอบครัวและขอบคุณรัฐบาลที่เปิดโอกาสให้ลงทะเบียนรอบที่ 2 ค่ะคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียนคือ
ค่ะ
วันนี้อาจจะยังไม่ทันแล้วเพราะว่าธนาคารปิดแล้ว
อืม ค่ะ อืม
แต่ว่ายังทันนะคะก็ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่
ไปจนถึง
15 พฤษภาคม 2560 ที่ธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยหรือว่าที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรค่ะ
ค่ะ